สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ Saosurin จะมาหาเก็บ กระเทียมป่าจ้ะเพื่อนจ้า นี่ตอนนี้อยู่แถวแถวริมคลองแล้ว เดี๋ยวแต่ Saosurin ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะมีหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยว Saosurin พาไปเดินดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เนาะ นี่ แถวแถวนี้แหละมันจะมี เนี่ยริมน้ำเลยจ้าเพื่อนจ้าเนาะ แต่ถ้าตรงนี้ไม่มี Saosurin ก็ต้องขับไปขับตรงไปอีกจ้ะ ไปบนเขาจ้ะ แต่ตรงนี้มันก็มีทุกปีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ริมแม่น้ำเลยจ้ะ น้ำใสมากอู้ ต้นนี้นี่คันนะเนี่ยต้นอะไรนะที่มันคันๆเนี่ย นี่เนี่ยต้นอะไรที่มันคันๆเนี่ย มันคันด้วยต้นเนี่ยนี่ นู่น แม่น้ำ น้ำใสมากเลยจ้า เพื่อนๆจ้านี่ น้ำใสมาก เย็น <laughs> อากาศสดชื่น นะ นี่น้ำไหลลงมาจากทางเนี่ยฝั่งโน้นอ่ะจากเขาฝั่งโน้นเนาะ ดูสิเพื่อน ธรรมชาติเขาสวยมากเลยจ้ะนี่เนี่ย อากาศดีดี น้ำก็เย็นนี่ นู่น ไหลไปทางโน้นน่ะนู่น นี่จ้ะเพื่อนจ้ะเนาะเนี่ยอยู่ริม สายน้ำแล้วจ้ะเพื่อนจ้ะ จะเดินไป ตรงโน้น มันจะมีบ่อกระเทียมป่าเนี่ยแถวเนี้ย มันอยู่ตรงไหนวะเดินไปทางโน้นอีกจ้ะ เดินไปทางโน้นอีก เดินไปอีกจ้ะ ดู อุ๊บปะ อันนี้อุ้ยนี่ อันนี้ผักอันนี้ด้วยจ้ะผักอะไรนะ ผักชีล้อมจ้ะเพื่อนจ้ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผักชีล้อมก่อนอ่ะนี่ นี่ผักผักชีล้อมจ้ะเพื่อนจ้ะเนี่ยยอดงามๆเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ย นี่ผักชีล้อมเยอะเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะเดี๋ยว Saosurin เก็บผักชีล้อมเนาะ นี่นี่จ้ะ ยอดงามๆจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเลยจ้ะดึงเอาเลยเอาดึง ดึงเอายอดงามๆอ่ะเนี่ย นี่จ้ะ นี่ สวยๆเนี่ยแกงอ่อมลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ด้วยจ้ะลวกจิ้มน้ำพริกแหละ Saosurin เคยลวกจิ้มอยู่ อร่อยอยู่จ้ะเคยกินอยู่ แต่มันก็จะมีกลิ่นกลิ่นเฉพาะตัวของมันนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ชอบก็จะจะบอกว่าเหม็นเนาะแต่ว่า ก็กินได้อยู่จ้ะนี่ เห็นไหมเนี่ยยอดงามๆเนี่ยเนี่ย ผักชีล้อมจ้ะนี่ นี่ ผักชีล้อมอืม นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บใบกระเทียมป่าต่อเนาะเก็บผักชีล้อมก่อนจ้ะ นี่จ้ะ นี่นี่ก็ได้กำหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเพื่อนจ๋าเห็นไหมเนี่ยยอดงามๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เก็บอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยยอดบวบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเอา เนี่ย เนี่ยจ้ะ โอ้ยคันโดนตำแย <laughs> ระวังตำแยด้วยจ้ะ <laughs> เนี่ยตำแยเห็นไหม นี่ผักชีล้อมเนี่ยเก็บ เนี่ย เนี่ย นี่จ้ะ ผักชีล้อมจ้าวันนี้ Saosurin ยังไม่ถึงป่ากระเทียมเก็บผักชีล้อมก่อนนะ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนจ้าเนี่ย นี่โอ้ย นี่จ้ะยอดงามๆเห็นไหม นี่ เก็บประกำเดียวก็พอจ้ะผักชีล้อมเนาะ นี่จ้ะ ไปเดินไปดู น้ำต่อจานเพื่อนจ้ะอุ้ย อากาศดีดี อากาศดีมากเลยจานเพื่อนจ้ะ สุดๆอากาศดีงามสุดๆจ้ะ นะน้ำ ไหนนะ นี่จ้าเพื่อนจ้า Saosurin ได้ผักชีล้อมกำหนึ่ง นี่ เนาะแค่นี้ก็ลวกจิ้มน้ำพริกจ้าเนาะ เมื่อกี้โดนตำแยคันไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวส่องหาใบกระเทียมป่าต่อจ้าเพื่อนจ้าเนาะ อุ้ยน้ำไหลแรงมากเลยตรงนั้นนู่น โอ้ยเนาะเนาะน้ำ น้ำไหลแรงมากจ้ะ เดินป่าด้วยกันนะจ้าเพื่อนจ้าเนาะนี่ ดู โอ้ยโอ้ย น้ำ น้ำไหลลงมาจากเขาฝั่งนู้นนู่นเขาฝั่งนู้น นั่น รถไฟ รถไฟจ้านู่น อากาศก็ดีดีดีจริงๆเลยจ้ะวันนี้จ้ะเพื่อนจ๋าสุดยอดงาม ดีงามดีงาม อากาศดีงามจริง นี่อู้ยน้ำใสสุดยอดเลย ล้างผักเลย <laughs> โอ้โห น้ำเย็นมากจ้ะ สดชื่น นี่จ้ะ มาเด้อ เล่นน้ำ นี่ นี่จ้ะ อันนี้คือผักชีล้อมจ้ะเพื่อนจ้ะเนาะ ผักชีล้อม ได้ผักชีล้อมกำหนึ่ง อากาศดีสุดๆ เพื่อนจ๋าเด้อ นี่ Saosurin ชอบชอบแถวนี้บรรยากาศดี รัฐเทริงเกนจ้ะ Saosurin อยู่รัฐเทริงเกนเนาะ นี่ น้ำใสมากจ้ะเพื่อนจ๋าเนาะ เนี่ยน้ำเห็นไหม เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของ Saosurin ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ